แล้วมันติดลูกนี่ว่ะ
คน
แค่ไข้หวัด
คู่มือนี่ก็ย่านคือหรือย่านลูก
อ่ะ
ไปมาแต่ผืนนะคะ
ดีแล้วไอ้เป็ดน่ะ
เฮ้ยยังค่ะเป็นกับเขา
เป็นออกจะโรงพยาบาลสนามอยู่แต่ พัทยาละ
อันนี้มันรักษาหายอยู่
ดีแล้ว
เบาหวาน
บอกว่าอีกพวกมาของที่ไปก็หาที่กิ่ง
ชิดไอ้เป็ดน่ะ
ปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิทังปริตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมังวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
อายุโทภลโท
ทีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขาสทาคาเมธาวีสุขังโสปฏิภาสติอายุงคาตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาสยาทุปปัสสติติ
ภวตุสัพพมังค
ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเต
ปฏิสังขโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามาทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวะเทวาอิมัสสกายสติปิยายาปนายาวิหิสุปารติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานังจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ติดแม่พอแล้วติดก็หมู่ไปเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นไปผู้เหตุเพิ่น
แม่นนั่นล่ะ
มันก็ยังธรรมดา
อัน อ้อเหล้าอ้อหวานนี้ไปอยู่ห้องเรา ออกจากห้องแหละ หัวหน้าเขาไปทำงานที่แล้วมีเขาพัก
เป่าก็ติดนำลูก ติดนำลูกเขา
เอาไปเอ็ด
ลูกเขาติดมาแต่โรงเรียน เป่าไปรับไปส่งเด้
เอาไปเฮ้อเขา
ผู้นำมา
ไปเฮ้อเขาโพด
ผู้น่ะบรรจุไม่
เออคันลืมค่อย
ไปเลี้ยงฉลองนะ
หมู่นะกินข้าวจานเดียวนะไม่ติดได้ เขาแข็งแรงและนางเป็ดมันอ่อนแอ มันจ่อย มันน้อย กินข้าวนำจานนางเป็ดนั่นละฮะ ไม่เป็นเด้อเขา
แล้วหมออนุบาลก็คือกัน ลูกนางปัดว่านำรถนำเดียวอยู่หา มีเป็นเผลอ
แข็งแรงนะ ไม่เป็นถือ อ่อนแอ คนจ่อย
เด็กน้อยหลายคนนะ คือว่า 22 คน
ร่างกายเราแข็งแรง
จะจ๋าตั้งคำ
แกงนางชั้นเวติดเมื่อแหละ
ฮะ
แกงนางชั้นเวถึงแบบติดหลาย นักเรียนนะ
เออ
มันติดเด็กน้อยโรคอันนี้
อุทิศอุทึกกันมาก็ได้กักตัวนี้
เขาบอกให้กินพริกเยอะ
แต่ว่าคู่ก็อันบ้านชั้นเวเขาติดอยู่ยังโหดเด็กน้อยไปโชว์
กินเนื้อ 2 เม็ดยานี่ก็ดี
เขาไปสอบไปนางเนาะ
กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง ยาเพนิซิลลิน มันจะเป็นเท่ากับป้องกันไว้ รัดไว้
รัดไว้
กันดีกว่าแก้เนาะ
นี่ก็หุ่นไปก็เดินต้มน้ำฮ้อนก็ไปกินน้ำฮ้อนนะ
แม่นอยู่ดอก เฮาได้ใหญ่เนี่ย ฟังนำเด็กน้อยนี่แหล้ว
เนี่ยเขาลง
ยังลงมา
ลูกน้ำ
เมื่อไปส่งอีนะตอนนี้
น้ำมันดำ
พวกกินได้
เมื่อมันล้น ล้นลงพวกนี้มันจะ
ได้ยินบ่ คือห่อข้าวมาแล้วห่อข้าวแล้วไปกิน ไปเบิ่งเขาจะห่อข้าวมา นี่แม่
ข้าวมายังเลย ห่อข้าวลืมก็
ห่อข้าวมาไปนะ ห่อข้าวลืมนะ ทนได้
ขี้ขานไปเลย
เนี่ยคือห่อข้าวมาเลยไม่ได้
กินยาก็ชวนกินยาเนาะ ยาย
ได้ยินบ่
เนี่ยนะ เขา
ไปเลย
เว้าหู
ก็ลืมมันเป็นเด็กคนมีได้ขี้ขานเลย
คือเด็กก็มัน
ลูก
ทุกอย่าง
เอาก็มีมา
ยืมห่อยาแล้ว โอ้ย
มีความพระคุณนั่นล่ะ
แล้วที่
คือเอาแล้ว
ไปฉีดยา
ห่อข้าวเขาก็ได้อยู่ห่อยา
ไม่ได้เขียวมา
อันเพื่อได้ยาสูบ
โย ชุดขัง
ฮะ ได้
พระครูได้อยู่บ่ยาสูบนะ พระครูถาม
เออ
แท้
พระครูว่าเดี๋ยวพระครู
อ๋อ เพิ่น
เว้าพื้นยาอยู่นี่นะติ
ก็เว้าอยู่นี่นะ
อันสารคามบ้านกันเหลือเพิ่นจะได้
มันมีได้แล้วอะ ครูมาแล้ว ไปช่วงละตีเดียวเขาก็เอาได้ผู้ละขีดผู้ละโลเลยนะ
ก็จะได้เป็นกิโล
กิโลก็เขาก็ เดี๋ยว เห็นว่าพนมเขาลูกว่ายายที่
แล้วก็ แล้วก็บ่อิ่ม แล้วก็บ่อิ่ม ไปได้
โอ้ย ปั่นเดียวนี่จะบอกว่าวิ่งอะ
มันจะเอาไป
มีกิโลก็ขีด
เอาไปต้น
เป็ด แต่ก็คือมันเป็ด
ขีด
มันบอกอันนั้นมันหลายคน
ขีดหนึ่งสองขีดก็เอาไปคุยเลย
ในโนมก็เห็นบอกเห็นกันไม่ได้นะ กัดขาดเดียวด้วย
มันยังบอก
ไม่ได้แล้ว มาบอก
อันนี้มันไม่แก่เนาะ เนาะ พวกเราอยู่เลย นี่บอก
พวกยังมีแก่
เห็นนี่บ่ห่าง
แม่เป็ด นี่ทางแม่เป็ดนี่
อันชอบทางมันแก่แล้วก็น้ำลายหุย
ยาย แต่งขันรับเอาแม่ ทางเพิ่งน่ะ
นี่
เห็นมาอยู่ค้ำมาคูนก็เคยอยู่ เห็นอยู่ค้ำมาคูนก็มาอีกแล้วได้ มันเดือนมาเมื่อวานนี่เดือน 3 ไว้เดือน 3 เพ็งมันมา
ใช่ไหม ตัวมันเลยเนาะ พวกก็หนัก นี่
แต่งขันห้ารับเอา
เบื้องหลังนะ สาม
เออ เรากลางคืน เราเป็น
เอา
ยายทีมแล้ว
นี่ นั่นมันมีหนัก
ยายทีมให้มีได้ฟังเลย
แล้วก็หัวยายทีมเว้า
เอาเทศน์มาแล้วให้ทีมแต่งขัน
แต่งขันห้ามารับเอาเพิ่ง
รับเอาเพิ่งไป ไปรับ
ก็เจริญวัดเจริญรุ่งเรืองต่อไป ก็ได้เงินได้ทองมา สร้างวัดสร้างวา เออ มันฉลองโบสถ์ต่อไป
มาเอา
มันลาภสักการะได้
เพิ่งมานะ
เทศน์เฮาเพิ่นไม่ได้
เทศน์น่ะ
ไปเว้ย
มันไม่ได้เบิกกำลังมันน่ะ กำลังน่ะ เบิดแล้วบอก มันไปเอานั่นน่ะ คือนั่นน่ะ คืออันท้องฟ้าน่ะ เอ้า เคยอยู่หั่น วันนี้ก็ดีล่ะ มันมื้อค่ำหนึ่ง มื้อเลิก มื้อ
เบิดละ ไม่ได้
มาแก้ว ทางแก้วขึ้นสู่หงคำ ยกขึ้นยกเลิกครับ มื้อนี้ได้เพิ่นว่ามันจบ
ไม่มีเทียน
ที่เห็นหลาย มันทั้งกระลังเลยเพิ่นโยม ตั้งไว้ที่ไหน เด้อเพิ่นจะ เดี๋ยวจะปูมันขึ้นเฮือนมานี่นะ คือโจ๊ะได้มานี่ มื้อเช้านี่มันแห้งกันมื้อเช้า มาแก้วขึ้นสู่หงคำแล้ว ยกเฮือนยกครัวกะมื้อนี้ก็จบ
มื้อนี้ก็จบแล้วติ
เออ หนึ่งตัวกะเฮ็ดบุญกะจบ